แนวรบใหม่ของไทย กองทัพบกจับมือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาป้อมปืนอัจฉริยะต้าน ยู เอ วี รับมือภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ในยุคที่ภัยคุกคามไม่จำเป็นต้องมาพร้อมรถถังหรือทหารราบ โดรนหรือ ยู เอ วี อากาศยานไร้คนขับกลายเป็นเครื่องมือสอดแนมและโจมตีที่ทรงพลังและเข้าถึงได้ง่าย กองทัพบกไทยจึงเดินหน้าร่วมมือกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พัฒนาป้อมปืนอัจฉริยะสำหรับต่อต้าน ยู เอ วี โดยเฉพาะ รองศาสตราจารย์ดรชนะรักสิริ จากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ เผยว่าป้อมปืนรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้เหมาะกับภูมิประเทศไทย มีระบบตรวจจับวัตถุที่แม่นยำและละเอียด พร้อมลำกล้องที่สามารถยิงสกัด ยู เอ วี ได้ทันทีเมื่อพบการบุกรุก โดยเน้นการใช้งานเพื่อป้องกัน ไม่ใช่รุกราน เทคโนโลยีที่ใช้ใน ยู เอ วี ปัจจุบันมีความล้ำหน้าอย่างมาก โดยเฉพาะการผสาน เอ ไอ ที่ทำให้โดรนสามารถบินอัตโนมัติ วิเคราะห์ภาพ ตรวจจับบุคคล และตัดสินใจได้เองในภารกิจต่างๆ เช่น การสอดแนมชายแดน การลักลอบขนส่งสิ่งผิดกฎหมาย หรือแม้แต่การโจมตีเป้าหมายเฉพาะจุด ประเทศไทยจึงต้องเร่งพัฒนาระบบต่อต้าน ยู เอ วี ที่ครอบคลุม ทางด้านการตรวจจับ การรบกวนสัญญาณ และการยิงสกัด โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างกองทัพ หน่วยวิจัย และมหาวิทยาลัย เพื่อสร้างเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ภูมิประเทศ และงบประมาณของไทย ในบริบทชายแดนที่ยังมีความตึงเครียด การมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย จึงไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยี แต่คือการรักษาอธิปไตยและความมั่นใจของประชาชน นี่คืออีกก้าวสำคัญของไทยในการสร้างยุทโธปกรณ์ที่คิดเองทำเองใช้เอง เพื่อปกป้องประเทศอย่างชาญฉลาดและยั่งยืน ขอขอบคุณคลิปวิดีโอจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์